ที่มาของคำเอาล่ะน้องเจมส์ครับครูทอมอยากจะรู้จังเลยครับว่าน้องเจมส์สามารถร้องเลียนเสียงสัตว์ต่างๆได้หรือเปล่าครับ
ที่มาของคำ ครับ โอ้โหน้องเจมเนี่ยสบายมากเลยครับ
นี่อ่ะถ้างั้น ขอฟังเสียงลูกไก่นะครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
นี่สุดยอดมากงั้นขอฟังเสียงลิง
เจี๊ยบเจี๊ยบ
นี่ขอฟังเสียงหมู
อูดอูด
เสียงหมา
ห้องห้อง
เสียงแมว
เมียวเมียว
งั้นขอเสียงไส้เดือน
โอ้โหจะรู้ไหมครับ
อ้าวทำไมไม่รู้ล่ะครับน้องเจมเป็นถึงน้องเจมต้องทำได้ทุกอย่างสิครับ
ไม่ใช่ครับครูทอมได้ยินเสียงไส้เดือนไหมล่ะครับ
เอาก็ไม่รู้ไงถึงถามน้องเจม
น้องเจมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะน้องเจมเป็นคนตัวเล็กแค่ติ๊ดเดียวน้องเจมจะได้ยินเสียงได้ไงครับ
อ๋อเราก็คาดหวังเห็นว่าน้องเจมมีความสามารถ
ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกลงมีใครทราบไหมครับเสียงไส้เดือน
ไม่ทราบ
ไม่ทราบนะไม่ทราบนะอ่ะครูทอมจะถามครับคำถามนี้ครับเกี่ยวกับเสียงของสัตว์มีสำนวนอยู่สำนวนหนึ่งครับเราพูดกันว่ากระโชกโฮกฮาก
เฮ้ย
เคยได้ยินไหมครับกระโชกโฮกฮาก
โชคุขะเสือ
ครูทอมถามว่าคำว่าโฮกตรงนี้นะครับมีที่มาจากเสียงร้องของสัตว์อะไร
ร่วงเสือหรือสิงโตครับ
15 วินาทีจับเวลา
จับเวลา
โฮก สิงโต โฮก ใช่ปะสิงโต ไม่สิงโตมันโฮกโฮก มันโฮกโฮกแล้วเป็นสิงโต ใช่
คุยกันดังๆได้เลยครับ
5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
ตอบว่า
สิงโตค่ะ
สิงโตทำไมถึงตอบสิงโตล่ะครับ
ก็เสียงมันเป็นเสียงหกหก
เสียงโฮกจริงหรือเปล่าตอบมาแล้วว่าโฮกนะครับเดี๋ยวนะขอดูคะแนนนิดนึงนะ ถ้าตอบถูกก็จะได้มาเป็น2-2นะครับถ้าตอบผิดนี่ฮอนฮุกได้3เลยนะครับโฮกเป็นเสียงสัตว์อะไรตอบมาแล้วว่าสิงโตเพราะคุณว่าเสียงสิงโตดังโฮกโฮกนี่ฮอนฮุกครับถ้าฮอนฮุกตอบฮอนฮุกจะตอบว่า
สิงโตค่ะ
สิงโตค่ะ
สิงโตเหมือนกันเลยทำไมล่ะครับ
เคยได้ยิน
เคยได้ยินนะตอบมาแล้วว่าสิงโต คำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
หรือไม่เด็ดครับ ที่ ไม่เด็ดนะครับ
ไม่เด็ดนะครับต้องตอบว่าเสือนะครับกระโชกโฮกฮากเนี่ยนะครับก็แปลว่าพูดกระชากเสียงพูดไม่น่าฟังเลยนะครับลองดูเสียงเสือ ยังไงนะยังไงนะไอคิวว่าอะไรนะ
เสียงเป็ดเลย
เคยได้ยินที่ไหนเสียงเปรตเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่พูด
อะไรล่ะ เสียงเปรตนี่จะเป็นเสียงแหลมแหลมวีดแหลมแหลมนะเพราะว่าเปรตจะเป็นไงปากของเปรตจะเป็นไงปากเท่ารูเข็มนะครับนะตามความเชื่อของคนไทยเนี่ยนะครับบอกว่าถ้าใครที่นิสัยไม่ดีเป็นลูกอกตัญญูนะครับเช่นแบบ ทำร้ายพ่อแม่ต่างๆเนี่ยเขาว่าตายไปแล้วจะกลายเป็นเปรตด้วยนะครับนะ